สวัสดีครับผมนายภาสวุฒิ ชูติประชากิจนะครับ ก็ที่ผมสนใจเกี่ยวกับสาขาของนวัตกรรมบริหารดิจิทัลเนี่ยครับเพราะว่าผมได้เคยเหมือนกับไปแข่งขันงานหนึ่งมาแล้วก็ได้รู้จักกับรุ่นพี่คนหนึ่งเขาก็อธิบายแบบว่าอ่าหลักสูตรเขาเรียนเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยก็คือผมไปถามเขาก่อนแหละว่ามันคืออะไรอ่า ผมก็ถามเขาเขาก็อธิบายผมแบบว่ามันเรียนเกี่ยวกับอย่างงี้อย่างงี้นะโดยที่เขาจะเรียนประมาณเขาจะอธิบายประมาณอยู่สามอย่างครับ คือเทคโนโลยีดิจิทัลแล้วก็ มนุษยศาสตร์แล้วก็บริหารธุรกิจครับ โดยที่ของเทคโนโลยีดิจิทัลเนี้ยเขาก็จะเรียนเกี่ยวกับพวก Com Sci พวกแบบของวิทย์คอมกับของไอทีครับลักษณะจะคล้ายๆกันเลย ต่อมาก็คือเป็นของมนุษยศาสตร์มนุษยศาสตร์เนี้ยก็เหมือนกับแบบ พวกการเข้าสังคมการพูดคุยอะไรอย่างงี้การดูแบบ อ่าดูถึงจิตใจอะไรสักอย่างเนี้ยครับ ครับผมในการพูดคุยและต่อมาก็เป็นบริหารธุรกิจครับ บริหารธุรกิจก็ประมาณแบบว่า เหมือนกับพวกการตลาดอะไรงี้การวางแผนการลงทุนหรือว่า อ่าการเอามาใช้ร่วมด้วยอะครับ ที่ผมได้ยินมาก็แบบในในช่วงแรกของเปิดเทอมอะครับเขาก็จะมีสอนพวกแบบพื้นพื้นฐานการเรียนต่างๆแล้วก็ไอ้พวกพื้นฐานของโคดอะไรอย่างงี้แล้วก็พวกระบบ ไอ โอ ที ครับ แล้วก็ได้ยินจากรุ่นพี่มาอีกแบบว่าพวกการฝึกงานอะ ของเขาเป็นการฝึกงานที่แบบใช้เวลาระยะเวลานานหน่อยเขาสเอ่อเหมือนกับเขาให้ฝึกงานนานอะครับอืม ก็ที่ผมเลือกในสาขาเนี้ยเพราะเหมือนกับผมสนใจกับพวกด้าน tech แล้วก็อ่าการ บริหารพวกธุรกิจอย่างงี้ครับ อืม เพราะเหมือนกับช่วงเนี้ยพวกการฝึกงานเหมือนกับการทำงานอย่างเงี้ย มันก็มีเกี่ยวกับพวกการใช้ tech แล้วก็การเอาพวกธุรกิจมาใช้ร่วมด้วยครับ คือแบบเราจะทำงานหรือว่าแบบ การสื่อสารอะไรงี้ด้วยอาพวกมนุษยศาสตร์แล้วก็เอามาใช้การสื่อสารครับ แล้วก็การพวกธุรกิจแล้วก็ใช้พวกเกี่ยวกับธุรกิจเนี้ย มาบริหารจัดการหรือว่าเอามาแบบเป็นส่วนเสริมของ tech เราอะครับ ต่อมาก็เป็น ซี ไอ Retail Hackathon ครับผม อ่ารายการนี้เหมือนกับพวกผมต้องการที่จะใช้ Computer Vision ในการตรวจจับพฤติกรรมของ การซื้อนะครับ ก็คือเช่นแบบลูกค้าคนนี้เขาไปตรงโซนนี้แล้วแต่ว่าเขาไม่ยอมซื้อแต่ว่าเขาเดินไปบ่อยมากเลยเหมือนกับดูว่าแบบเขาสนใจในส่วนนี้แต่ว่าเขาไม่ได้สนใจที่จะซื้อ อ่าก็จะแบบเอามาตรวจสอบแบบว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงไม่ซื้ออะไรอย่างงี้ครับผม เป็นการเก็บ Data เข้าไปด้วย แล้วก็ในส่วนนี้เราเลือกที่จะใช้ Yo- YOLO วี แปด นะครับในการตรวจจับพวกเส้นทางอย่างงี้ครับผม ต่อมาก็เป็น Feminist เอ ไอ Hackathon ก็ได้รองรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับผมเป็นเกี่ยวกับแอปที่สามารถเหมือนกับลดความเหลื่อมล้ำทางเพศอะครับ ครับผม โดยที่ในตัวแอปก็จะมีเหมือนกับแบบพวกแจ้งแจ้งเตือนเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็แบบว่าเหมือนกับ ส่วนใหญ่มันเป็นเหมือนแอปสพูดคุยสื่อสารทั่วไปเงี้ยครับ ครับผมแต่ว่ามันจะมีแจ้งเตือนกับพวกผิดกฎหมายอย่างงี้แบบเผื่อแบบว่าเรา เราคอมเมนต์หรือว่าโพสต์เกี่ยวกับไม่สุภาพหรือว่าแบบไม่เรียบร้อยเกินไปครับ ต่อไปก็เป็น Open Parliament Hackathon นะครับ รายการนี้ก็พวกเราก็เสนอเกี่ยวกับแบบว่าการตรวจสอบ เหมือนกับเก็บเก็บสถิติรวบรวมข้อมูลของรัฐสภาหรืออะไรพวกนี้ครับ ที่แบบว่าเขาเข้าเข้าร่วมการสื่อสารหรือเหมือนกับเขาเข้าร่วมวาระการประชุมครั้งนี้หรือเปล่าครับผม ต่อไปก็เป็น Arduino IoT ครับ ก็เป็น IoT เหมือนเดิมครับ เป็นเกี่ยวกับแบบว่าเป็น mini hackathon นะครับ ที่เกี่ยวกับว่าอ่าเอาพวกระบบ IoT เงี้ย มาแจ้งเตือนพวกอ่าอุบัติเหตุทางน้ำหรือว่าพวกน้ำท่วมอะไรงี้ครับ ก็จะมีทั้งพวกเราก็ทำเกี่ยวกับความชื้น ความชื้นของน้ำอ่าแรงแรงลม แล้วก็อ่าระดับน้ำครับผมว่าแบบมันสูงขึ้นเท่าไรอะไรงี้ เพื่อแจ้งแจ้งเตือนเผื่อแบบ เพื่อแจ้งเตือนเผื่อแบบว่ามันเกิดอุบัติเหตุทางน้ำหรือว่าพวกน้ำท่วมอย่างงี้ครับผม ต่อไปก็เป็นโปรเจกต์ Zira Core ครับ ก็เป็นเหมือนกับ Object Detection คร่าวๆ ที่ตรวจจับแบบว่าชิ้นนี้คืออะไร ชิ้นนี้คืออะไร อ่า แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเหมือนกับเป็นตรวจสอบตรวจใส่เอ่อใส่แมสเหมือนกันโดยใช้ YOLO วี สาม ครับ ถ้าแบบว่าเราสวมแมสเราก็จะขึ้นโอเคอะไรงี้เหมือนกับปกติทั่วไป แต่ว่าเราถ้าเราไม่สวมแมสก็จะแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ แล้วก็เก็บไว้ในอ่าโฟลเดอร์ครับ แจ้งเตือนแบบว่าคนนี้เขาไม่ยอมสวมแมสนะครับผม แล้วก็จะมีพวกอ่าทำทำเป็นเว็บเกี่ยวกับพวก portfolio คร่าวๆของผมนะครับว่ามีอะไรบ้าง อ่า ขอบคุณครับ